สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ฮอตสุดๆ กับ Ford Ranger 3.2 ขับ 4 ออโต้ ปี 2017 ตัว Wildtrak ครับ ท็อปสุดเลยนะฮะ ตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยถือว่าราคาสูงมากๆครับ ประมาณ1.5 ล้านถึง1.6 ล้านเลยทีเดียว วันนี้มาแล้วครับกับคันนี้เลย Wildtrak ท็อปสุด ราคาสุดว้าวไม่มีอีกแล้ว วันนี้ถ่ายให้ท่านดูเต็มๆว่ารถไมล์80,000 กว่ากิโลเนี่ยมันสวยขนาดไหนครับ ได้สีดำได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ขับเคลื่อน4ล้อ สวยๆท็อปสุดๆ พร้อมลุยพร้อมขับขี่ ให้เพื่อนๆได้ชมสมรรถนะได้อย่างเต็มที่เกียร์ออโต้มาพร้อมนะครับ กระจังหน้าท้ายเดิมนะครับ ทุกอย่างลงตัวครับ คันนี้งามจริงๆครับเพื่อนๆ ราคา 639,000 บาท เครดิตดี ผ่อนเบาๆ สบายๆ ทุกเคสดันช่วยทุกอาชีพออกได้ครับ เฮียเขาลุยทุกเคสนะครับ รถคัดสรรมาให้แล้ว อยู่ไกลก็บริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้าน อยู่ทุกจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็เซ็นสัญญาได้หน้าบ้านเลย ง่ายๆ คันนี้ 639,000 บาท เครื่อง 3.2 ขับ 4 ปี 17 ไมล์หลักหมื่นครับ ใครสนใจคันนี้รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกร้านคุณภาพคัดสรรแล้ว ใครสนใจกลัวไม่ทันโทรมาด่วนครับ 0885845375 ครับ ด่วนครับ